คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีภาระทางการเงิน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ และใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่ช่องของ Real Time Gamer ของเราอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้ก็อยู่ด้วยกันนะคะ กับเย็นวันฝนตกช่ำๆแบบนี้เลยค่ะเพื่อนค่ะ อยู่หน้าค่าย PG นะคะ กับเกม Ganesha Fortune โชคลาภแห่งคเนศของเรานั่นเองนะคะ เป็นเกมเก่าแต่ก็ถือว่าเป็นเกมที่แตกหนักและก็แตกโหดนะคะอ่ะอยู่หน้าเกมเรียบร้อยเกมนี้อาศัยตัววายเนาะเพื่อนเนาะ บอกเลยว่าวายบึ้มบัมซัมเบ้มากนะคะ ไปกันโลดไปกันโลดกรอบเงินเป็นทองกรอบทองเป็นวาย scatter 4ตัวรุยเลยค่ะ เครดิต 500 ปรับเล่น bet 20 มา 50 หมุนเบาๆไป ไปกันเลยไปกันเลยเกมรอเผานะคะอุ้ยเสียดาย10แถวนี้ไม่มาอ้าวได้ลุ้นนะแบบนี้ จะมาหรือเปล่าหุยได้เล่นว่ะได้เล่นว่ะกด3ครั้งได้เล่นเรียบร้อย5ตัวด้วยนะคะ10หมุนไปกันโลดโอ้ยเข้า scatter อย่างเร็วเข้า free game อย่างเร็วค่ะมา เต็มแผงไปแบบนี้โอ้โหเย็ดเคมาสวยๆนี่ยิงยาวครับคูณไปก่อนจ้ะแม่โอ้ เฮ้ยไม่ธรรมดาว่าไหลเอาไปอีกทีโอ้โหเรียบร้อยรางวัลก้อนโตดอกนี้หวานเจี๊ยบแบบสวยๆนะคะรับมาก่อนเลยดอกที่1ของเรานะคะอ่ะรับมาทั้งหมด552โอ้โหสวยงามนะคะโอ้โห Ganesha Fortune โชคลาภแห่งคเนศของเรานะคะในค่าย PG นะคะมาถึงได้ scatter ปั๊บได้ free game ปุ๊บเลยเฮ้ยกรอบทองอีกแล้วมา มาจ้ามานี่โอ้โหอยากได้อีกอ่ะมันมีกรอบทองรออ่ะเฮ้ยกรอบทองรอจะได้หรือเปล่านะคะเรียบร้อยค่ะดอกที่2นะคะหวานเจี๊ยบสวยๆนะคะดอกนี้474โอ้โหแป๊บเดียวนะกำไรเรียบร้อยยังเหลือรอบหมุนอีก6หมุนนะคะที่ราคาไม่ธรรมดาจริงๆนะคะเย็นวันฝนตกแบบนี้บอกเลยชุ่มฉ่ำมากนะคะโอ้ตกแรงน่ากลัวด้วยนะที่รักไปไหนมาไหนระวังด้วยนะคะตอนนี้สุขภาพนะคะเป็นสิ่งสำคัญเนาะฝนตกทุกวันเลยนะอ่ะสำหรับใครที่ออกข้างนอกก็นะคะอย่าลืมพกร่มหรือว่าชุดกันฝนด้วยนะคะอ่ะคูณไปก่อนนะคะตอนนี้คูณ12มาเฮ้ยเรียบร้อยหวานเจี๊ยบอีกแล้วนะคะ ได้แบบกระหน่ำ summer sale มากนะคะโคตรคูณเลยนะรับมาโอ้ย711รางวัล mega นะคะ7-Eleven กันเลยทีเดียวอ่ะรุยกันต่อ10ลง10ลงหรือเปล่าโอ้โหยังเหลือรอบหมุนอีก2หมุนด้วยยังไม่จบนะคะ Ganesha Fortune โชคลาภแห่งคเนศในค่าย PG ของเราวาย2ตัวจะแม่ ตัวแพงด้วยนะคะคูณ18ไปก่อนนี่เย็ดเคมา เรียบร้อยโอ้โหดอกนี้แบบบิ๊กบึ้มนะคะไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวนะคะสำหรับ Ganesha Fortune ในค่าย PG ที่รัก โอ้โอ้โอ้ mega 888 infinity 3ตัวรับกันไปรอด มาเรียบร้อยค่ะจบแล้วนะคะ10หมุนฟรีได้มาฟรีจริงๆรับเงินรางวัลรวม 1,844 จบฟรีนี้เลิกได้เลยค่ะที่ราคาโอ้โหรับเงินรางวัลรวมทั้งหมด 3,264 กำไรล้วนๆนะคะสำหรับใครไปต่อไปต่อได้เลยแอดมินน่าจะพอแล้วนะคะตามที่ตั้งเป้าไว้นะคะแต่ละวันของเราเองนะคะคลิปนี้อาจจะมาสั้นกระชับฉับไวหน่อยเนาะที่รักแต่เราบวกกำไรแบบเน้นๆนะคะสำหรับใครอยากจะไปตำไปตำได้เลยนะคะ Ganesha Fortune ในค่าย PG ของเราเนาะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะคลิปนี้ได้กำไรแล้วแยกย้ายค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วสวัสดีจ้า